พี่อาลียังค้างตอนนี้ครับ <laughs> เอออ้าวจำชื่อให้ดีเลยครับก้องฟ้าครับ แม่เหมือนจะไม่มีอะไรที่พี่อาลีเนาะ
ฟ้าสอศักดิ์สมบูรณ์นะครับโอ้โหในคู่ที่ผ่านมา ยกปลายยกสุดท้ายนี่ทำท่าจะเดินหันหลังแล้วนะครับ ยอมสารภาพทุกอย่างแล้วนะครับแต่ว่าเอากัดฟันอีกเฮือกครับเดินเข้าไปหมุนศอกกลับดื้อๆเลยครับ
เออผู้บรรยายพี่อาลีนั่งอยู่ยังงงครับ <laughs> ตอนนี้ก็ยังงงอยู่ครับ
ยอดอัดฉีดนี่รู้สึกว่าจะทะลุไปพอสมควรเลยนะครับ
ครับหนึ่งเก้าห้าครับเกือบเกือบสองแสนนะครับ เตอร์มวยไทยครับชนะมาตลอดเลยครับ
สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับธีรวุฒิศรีละคร ให้คะแนนสามท่านธงชัยทองเสวกพงษ์พัฒน์ว่องไวและปรวัตรแขกสินธรครับ
มุมแดงมีเสียฟิวนะครับ เจ้าของค่ายวาวรชาครับถอดมงคลให้กับน๊อตใหม่ ส่วนน้ำเงินครับน้าบอยสงขลาครับมาถอดมงคลให้กับหลานเองเลยนะครับและก็พร้อมอัดฉีดหนึ่งกำปั้นด้วยครับ
เอาละครับยกแรกกำลังจะเริ่มนะครับเป็น ยอดไอแอดต่างภาคนะครับโคจรมาชกกันนะครับน๊อตใหม่กับเพชรเมืองทองเพชรเมืองทองนี่ก็มาจากภาคใต้นะครับน๊อตใหม่นี่ภาคอีสานแล้วครับเอายกแรกเริ่มขึ้นแล้ว แล้วครับ
ยกแรกครับชกสองพักสองนะครับ ตามพรบมวย พยายามเตะเจาะล่างทักทายไปก่อนแล้วครับน๊อตใหม่ แล้วก็อย่าลืมนะครับย้ำอีกครั้งว่าวันที่ สิบเอ็ด เมษายนครับอังคารหน้าครับ ไม่ไกลแล้วนะครับ รายการใหญ่มากๆครับวัดป่าวังน้ำเย็นที่มหาสารคามครับ ผู้กองรันสารคามร่วมกันกับเพชรยินดีเลยครับ ประสานใจจัดใหญ่เลยครับกรรมการเตือนแล้วนะครับบอกว่าแหมออกอาวุธกันหน่อยครับ ถีบไว้ก่อนครับน๊อตใหม่ เพชรเมืองทองก็ค่อยๆขยับเข้าไปครับ เป็นร้อยปอนด์ที่รูปร่างดีทั้งคู่นะครับ แหมเตะพับในก้นจำเบ้าไปครับ น๊อตใหม่ยืนเป็นมวยขวาครับ เพชรเมืองทองยืนเป็นมวยซ้ายอ้าวซ้ายกับขวาครับดูครับเปิดการเข้าหากัน ใครรวดเร็วกว่าชิงออกก่อนครับ ไฟสุดท้ายโชว์สวยด้วยนะครับน๊อตใหม่วันนั้นได้ใหญ่เลยครับถีบไว้ก่อนครับ หมดยกแรกครับพักแป๊บเดียว อ่ะยกที่สองครับ แต่กรรมการก็พยายามเร่งให้ออกกันเลยครับไม่อยากให้สงวนท่าทีเยอะครับ ร้อยปอนด์ดาวรุ่งแบบนี้อยากให้มาฉายมาโชว์ครับ ซ้ายหลุดไปครับซ้ายของเพชรเมืองทองน๊อตใหม่นี่ครับเอาขวาผมไป
นี่ครับขวายาวๆกับซ้ายยาวๆครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์ครับที่ตกลงสู้กันครับถือว่าเป็น ไอแอดระดับประเทศครับในสายของเพชรยินดีครับวันนี้มีโอกาสมาโชว์ผลงานที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตครับบังลี
ดูว่าน๊อตใหม่นี่ประเภทเก๋าเกมอยู่แล้วนะครับรูปร่างสูงยาวแข้งขวานี่แม่นนะครับอาวุธมวยนี่ครบเครื่องเพชรเมืองทองไฟที่แล้วก็มาโชว์เอาไว้ติดตาแฟนมวยเหมือนกันมวยซ้ายนะครับค่อยๆขยับได้ทั้งนอกทั้งในนะครับดูว่าวันนี้มาเจอกับของหนักของแรงเหมือนกันนะครับน๊อตใหม่นี่กระดูกมวยการฟันมวยถือว่าเป็นยอดไอแอดระดับประเทศอีกคนหนึ่งครับ
ดูครับด้วยร่างกายโตวันโตคืนครับเข้ากรุงเทพพิกัดร้อยปอนด์เต็มครับเลยทำให้เขามีโอกาสมาโชว์ฝีมือในวันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งศิษย์รักของเสี่ยฟิวอุรชาวงเทียนครับหัวหน้าค่ายมวยวออุรชาครับดูครับ เพชรเมืองทองเป็นผู้ให้คำตอบครับขยับไปใกล้ๆครับ นายกจากจังหวัดสงขลานี่พี่บอยสงขลาบอกว่าถ้าชนะวันนี้ครับ ฉีดยาหนึ่งหมื่นบาทด้วยครับบังลี
เรียกว่าเงินอาชีพก็น่าจะเยอะแล้วครับมาดูว่าจะผ่านได้หรือเปล่านะครับเพราะน๊อตใหม่นี่ ถือว่าครบเครื่องอาวุธแรงแม่นนะครับดูแล้วก็ไม่มีตกใจนะครับเก๋าเกมอยู่แล้วชิงกันออกใกล้ๆแล้วครับซ้ายกับขวา เพชรเมืองทองมวยซ้ายนะครับ ค่อยๆขยับเข้าไป น๊อตใหม่ก็ไม่รีบร้อน หมัดหน้าคอยแย่เอาไว้ดูเชิงกันใกล้ๆนะครับกรรมการ เอาละครับพักกัน นานาชาติรังสิตปล่อยตัวมายกที่สามนี่เริ่มจะเดินขยับออกแข้งซ้ายแล้วนะครับเพชรเมืองทองพอยาฉีดนี่มาไหลกำปั้นเลยครับ ดูเพชรใหม่ ชกในเกมตั้งรับนะครับมีแข้งขวานี่นะครับแม่นคอยสกัดเอาไว้คอยบังคอยโต้เพชรเมืองทองไม่สนแล้วนะครับต้องเดินชนให้เร็วกว่านี้ครับ
เนี่ยเพชรเมืองทองพยายามจะเดินจับนายทีครับอยู่วงนอกนี่โดนแข้งขวายาวๆของน๊อตใหม่ครับ ทำให้ตัวเองนี่อึดอัดพอสมควรครับมาถึงยกนี้ครับเดินจับในปั้มในตีครับดูครับเดินเข้าไปก็โดนแข้งขวาของน๊อตใหม่ครับถ้าแก้แข้งขวาไม่ได้ก็มีโอกาสที่จะปาใช้กับคู่ต่อสู้ได้เหมือนกันครับดูครับขวายาวๆของน๊อตใหม่ถีบซ้ายเบรกไว้ทีครับจังหวะนี้ครับ
เดินเข้าหาต่อครับเพชรเมืองทองครับต่อยลำตัวครับปลามล้วงท้องไปครับ จังหวะดักของน๊อตใหม่ตีเข่าขวาครับเอาตีซ้ายคืนเพชรเมืองทอง หัวมุดแล้วพยายามตีเอาไว้ครับแยกมาก่อนครับ
ดูแล้วต้องพยายามเบียดปล้ำในให้ได้นะครับเพราะวงนอกนี่ดูจะช้ากว่านะครับและจังหวะฝีมือดูจะเป็นรองโอ้โหโดนข้วาเข้าไปเอากรรมการยังให้โอกาสไม่นับนะครับโดนทิ่มเข้าไปนี่เต็มไปทางเหมือนกันขยับขยับโอ้โหเพชรใหม่เองก็เลือกออกนะครับเก๋าเกมไม่รีบร้อนเลยนะครับเด็กคนนี้นี่น่าจับตาและแข้งขวายาวๆเพชรเมืองทอง
โอ
พยายามจะเบียดจะขยับโอ้มานี่มาเป็นชุดเลยนะครับทั้งหมัดทั้งแข้งโดนเข้าไปชุดหนักๆทั้งนั้นไหวไม่ไหวแล้วครับโดนหนักๆแบบนี้ครับ
โอ้แต่ยังนิ่งแล้วก็เดินเข้าไปครับเจอแข้งขวาอีกแล้วครับ โอ้ต้านอยู่ไม่อยู่ครับพายุของน๊อตใหม่ ศอกปักแล้วเตะขวาครับพยายามเตะซ้ายคืนครับเพชรเมืองทอง
นี่ครับ พยายามจะสู้ครับแต่ว่าน๊อตใหม่ดูครับเลือกออกอาวุธนะครับ ดูครับขวายัดยัดเข้าไปครับ น๊อตใหม่ครับขยับ ดูครับโอ้ยกรรมการจ้องตาเป็นมันนะครับว่าจะเอายังไงต่อดีครับแหมแต่ว่าระฆังดังก่อนครับเดี๋ยวพักให้น้
เป็นหลายหมื่นบาทแล้วนะครับเพชรเมืองทองต้องพยายามจะโอ้โห สู้นะครับพยายามจะสู้จะบวกเหมือนกันนะครับทั้งหมัดทั้งศอกแล้วก็วงในจะปล้ำในแต่ว่าน๊อตใหม่นี่กดแขนล็อกแขนเอาไว้เลยนะครับทำให้ยังตีไม่ถนัด เอาละครับเบียดเข้าไปไม่ท้อสักอย่างนะครับดูน๊อตใหม่ โอ้โหแข้งแข้งซ้ายก็เริ่มมาเหมือนกันพอทำได้นี่เสียงเชียร์นี่รออยู่นะครับแต่ต้องทำให้ต่อเนื่องนะครับไปล้อไม่ได้วงในจะจับได้หรือเปล่าดูจังหวะการจับโอ้ยกระทุ้งเข้าไปนะครับน๊อตใหม่ไล่แขนกดแขนอาศัยความเก่าแล้วครับ
นี่ครับก็พยายามจะสู้แล้วครับทางด้านเพชรเมืองทองครับอาศัยหัวจิตใจในความเป็นนักสู้เดินเบียดเข้าไปครับวางแข้งซ้ายต่อยซ้ายครับวงในเทียบซ้ายมาว่าน๊อตใหม่พยายามจะกดแขนบล็อกแขนไล่แขนไว้ครับไม่ให้ทางด้านเพชรเมืองทองนี่ออกอาวุธได้ถนัดแล้วครับ
จับแยกมาก่อนครับจังหวะนี้ครับ เดินเข้าหาแล้วครับเพชรเมืองทองโดนแข้งขวาพยายามจิ้มลำตัวแล้วออกแข้งซ้ายคืนไปครับ เนี่ย พยายามเดินแล้วก็แหมชิงออกก่อนนะครับน๊อตใหม่ครับ ศอกมาศอกคืนครับ วงในจังหวะปล้ำตีได้ไม่ได้ไม่ถนัดก็กรรมการจับแยกมาก่อน
เอาละครับยังคงเดินต่อเนื่องนะครับ ดูว่าน๊อตใหม่เองนั้น ชกแบบละเอียดเลยนะครับไม่ประมาทนะครับ ดูวงในดูจังหวะกดโอ้โหเพชรเมืองทองก็พยายามจะเบียดจะปล้ำในแต่ก็ยังตีไม่ได้นะครับโดนลูกเก่าเข้ามาช่วยครับขยับเข้าไปนี่นะครับแข้งขวานี่ถือว่าเป็นอาวุธเด็ดของน๊อตใหม่เลยครับ
ยังเดินเบียดเดินชนต่อเนื่องครับทางด้านเพชรเมืองทองครับไม่ละความพยายามครับ เดินเบียดเดินชนครับแม้ว่าสถานการณ์นี้จะดูเสียเปรียบทางด้านน๊อตใหม่ครับ ขณะที่น๊อตใหม่ครับวางเกมวางแผนมาดีครับแข้งขวายาวๆคอยสาดสกัดการเดินของเพชรเมืองทองครับโอ้ยมีศอกสวน วงในช่วงปลายยกตีได้ไหมหมดยก ซะก่อนครับเดี๋ยวตามมาต่อยกหน้าครับ
ในเกมตั้งรับมีหมัดหน้านี่คอยแย่ไว้แล้วก็แข้งขวาไม่สนแล้วนะครับเพชรเมืองทองต้องทั้งหมัดทั้งศอกนะครับต้องชนอย่างเดียวเบียดเข้าไป เหลือเวลาสองนาทีเท่านั้นนะครับคู่นี้
พลิกเกมได้ไม่ได้ครับเดินเข้าไปเจอแข้งขวาสาดครับ หมัดซ้ายครับต่อยเข้าไปครับเพชรเมืองทอง แต่ดูจังหวะช้ากว่าครับน๊อตใหม่แกพยายามเก็บกินหมดเลยครับ
นี่ครับต้องนับต้องน็อกเป็นอย่างน้อยเลยครับทางด้านเพชรเมืองทองครับพยายามจะเดินเบียดเข้าไปครับต่อยหมัดฟันศอกหวังจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์ครับเพราะว่ายาฉีดสำหรับไฟนี้นี่แสนกว่าครับ พยายามจะสู้สุดชีวิตแล้วครับ แม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้นี่ดูว่าทางด้านน๊อตใหม่จะได้เปรียบพอสมควรครับนี่ครับศอกซ้ายงัดเข้าไปครับ
ต้องมีหมัดมีศอกแล้วนะครับถ้าไปปล้ำนี่ปล้ำยันหลังสงกรานต์ก็ดูจะเหนื่อยนะครับต้องมีหมัดมีศอกอย่างเดียวแล้วเพชรเมืองทอง น๊อตใหม่นี่ไม่ยอมให้ปะทะด้วยโอ้โหออกแข้งดักแทงสวยๆไปปล้ำในนี่สบายนะครับกดแขนไล่แขนเอาไว้ครับ
ไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วครับ เวลาอันมีค่าของเพชรเมืองทองครับ หาตัวเจอไม่เจอเลยครับเนี่ยก็แหมพยายามหมุนออกถีบเอาไว้ครับ ลูกดักของน๊อตใหม่ครับ เซฟิลอยู่ที่มุมนี่แหมยิ้มยิ้มยิ้มแก้มปริเลยนะครับลูกพี่ของน๊อตใหม่ อ่ะลุยต่อครับ เพชรเมืองทองตบไว้แล้วเตะขวาครับน๊อตใหม่ ดักศอกเอาอีกครับ
ดูว่าเกมการชกบนเวทีนี่ก็ จะสงบแล้วนะครับ เดินเข้าไปแบบนี้นะครับน๊อตใหม่นี่ก็เลือกออกเลยนะครับคอยดึงคอยโต้แข้งขวากาดเข้าไปมีหมัดขวาเข้าในก็ล็อกเอาไว้ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ